ครับต่อไปเป็นตัวอย่างการใช้งานโปรแกรมที่เขียนบน iPhone นะฮะนี่คือด้านด้านด้านนี้คือคือโค้ดนะครับ อันนี้พอเข้าโปรแกรมมานะครับ โปรแกรมจะมีหน้าตาเมนูอย่างนี้นะฮะให้เราเข้ารหัสเข้าไปนะครับ พิมพ์รหัสผ่าน นะครับ ก็เข้ารหัสนะครับ โปรแกรมไม่เป็นหน้าตาแบบนี้นะทั้ง iPhone iPad นะครับอันนี้สมมติว่าเราจะ เอารูปกล้องเนี่ยครับไปถ่ายรูป เรากดที่รูปนะครับ เสร็จแล้วทำการค้นหาชื่อนะครับเราก็พิมพ์คำว่าค้นหาชื่อ ตรงนี้ให้พิมพ์ข้อความแล้วก็ โอเค ครับแล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ จะขึ้นมาเป็นภาษาไทยด้วยนะผมกดคนแรกนะครับ นะครับก็จะมีรูปถ่ายวันเกิดขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะไปถ่ายเขา สมมติเราเราเราเลือกรูปใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปได้นะครับ เราก็จะมาเลือกเสร็จแล้วเราเลือกไฟล์ ถ้ามีกล้องนะฮะตรงนี้เราเราสามารถใช้กล้องได้ด้วยเราจะมีกล้องไหมฮะกล้องกล้องถ่ายสมมติเราเราเราไม่ถ่ายจากกล้องแล้วกันเราถ่ายจากเลือกจากไฟล์เดิม อ่าผมก็เลือกไปที่ตัวแกลเลอรี่นะครับ อ่า เป็นรูปรูปอาจารย์มานพแล้วกัน แล้วผมก็นำรูปเข้านะครับ รูปจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่คือตัวอย่างโปรแกรม หวังว่าคงจะได้มาเรียนเขียนโปรแกรมกับเรานะครับขอบคุณครับ